สวัสดีครับ เทคนิคช่างวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ปัญหาเรื่องก๊อกหัก จะเจอประจำนะครับ เพราะเมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับ วัสดุที่ใช้ในการทำก๊อกก็จะเสื่อมสภาพไปตามอายุแหละครับ ให้เราใช้ใบเลื่อยนะครับ เข้าไปทำร่อง รอบๆท่อภายในนะครับจำนวนร่องที่เราทำภายในท่อนี้นะครับ จะช่วยให้การกระเทาะเศษของก๊อกเก่าออกมาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเรากระเทาะออกมาได้สักหนึ่งร่องนะครับ ร่องถัดไปก็จะทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ส่วนความลึกของร่องเลื่อยเนี่ยนะครับ ให้สังเกตความหนาของก๊อกเดิมนะครับ แต่ถ้าข้อต่อเราถ้าเป็นเกลียวเหล็กนะครับ การเลื่อยลงไปสักพักก็จะไปเจอเกลียวเหล็กด้านใน พอเราได้ร่องเลื่อยรอบท่อแล้วนะครับ เราจะใช้ตะปูปลายแหลมนะครับ ประมาณตะปู2หรือตะปู3ประมาณนี้นะครับ การใช้ตะปูปลายแหลมนะครับ สาเหตุเพราะว่ามันจะได้ลงเข้าไปกินเนื้อเหล็กที่มันติดอยู่ในร่องเกลียวนะครับ การกระเทาะนะครับให้สังเกตในส่วนของเนื้อเหล็กที่บางกว่าเพื่อนนะครับ มันจะกระเทาะออกมาได้ง่ายกว่า เมื่อเราเอาเศษท่อที่หักนะครับออกมาแล้วนะครับ ให้ใช้ปลายตะปูแหลมเนี่ยนะครับทำความสะอาดเกลียวโดยรอบภายในท่อนะครับ พอสะอาดประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ให้ลองใช้ ก๊อกน้ำตัวใหม่นะครับ หมุนเข้าไปทำความสะอาดเกลียวอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนการประกอบก๊อกนะครับ ก็จะพันเทปเกลียวเพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำนะครับ การพันเทปพันเกลียวนะครับ โดยมากเราก็จะพันแบบเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ ข้อเสียของการพันแบบนี้นะครับ พอเวลาเราหมุนเข้ากับเกลียวตัวด้านในนะครับ เทปพันเกลียวที่เราพันไว้มันจะล่นออกมาข้างนอกด้วยนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ พันให้มันเป็นเส้นนะครับ แล้วก็ค่อย พันเกลียวอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีนี้มันจะลงเข้าไปลึกตามเกลียวของก๊อกน้ำได้ดีกว่าครับ พอเราหมุนประกอบเข้ากับเกลียวอีกด้านหนึ่ง มันจะทำให้ป้องกันการรั่วซึมได้ดีกว่านะครับ การหมุนด้วยคีมนะครับ พยายามให้ตึงมือก็พอนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบสายฝักบัว หรือว่าสายชำระอะไรต่างๆได้ ตามปกตินะครับ บางยี่ห้อเนี่ยนะครับเขาจะให้ตะแกรงป้องกันเศษมาด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานไปนานๆ อาจจะมีเศษอะไรมาติดตรงนี้นะครับ เราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวนะครับ เพราะว่ามันจะมีแหวนยางที่เขาให้มาอยู่ช่วยป้องกันการรั่วได้ครับ ขันให้พอตึงมือพอนะครับ